ษา 2566 เพราะเราจะไปปิดจ็อบตอนเดือนเมษา ใช่ไหมคะ โอเคนะคะเนาะเกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่อันนี้ท่านมี 3 เกณฑ์ เป็นพื้นที่นับหมื่นไร่เอาวัดไหนมีพื้นที่เป็นหมื่นไร่บ้าง ไม่มีใช่ไหมคะ 2ยังไม่มีการศึกษาบริบทพื้นที่เลยในจุดท่องเที่ยวต่างๆยังไม่มีเลยและ 3เป็นพื้นที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในฐานะเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเขาและมีธรรมชาติป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสานในประเทศไทยเห็นไหมแปลว่าโอ้โห พระอาจารย์รูปนี้ นำเสนอเรื่องนี้น่าสำคัญมากดังนั้นเวลาท่านไปศึกษาอะไรก็แล้วแต่จะถูกอาจารย์ถาม 100% เลยว่า งานของท่านมีความสำคัญยังไง งานของท่านมันมีประโยชน์แบบไหน แล้วทำไมท่านจะต้องศึกษาพื้นที่ตรงนี้ด้วย คำถามนี้จะถูกถาม ตอนที่ท่านอยู่ปริญญาตรีปริญญาโทตอนทำวิจัยและปริญญาเอกตอนทำวิจัยและทุกเรื่องจะถูกถามแบบนี้ ดังนั้นเกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่ที่อาจารย์ต้องให้ใส่เพื่อที่จะเป็นการตอบโจทย์ว่าเรื่องที่เราทำการศึกษานั้นมันมีประเด็นอะไร มันมีความสำคัญอะไรและมันมีประโยชน์ยังไง ถึงอาตมาถึงดิฉันต้องการมาศึกษาเรื่องนี้มันตอบโจทย์เลยดังนั้นเวลาถูกอาจารย์ไหนถามเราก็ตอบเขาได้ถาม10ครั้งตอบได้10ครั้งถาม100ครั้งตอบได้100ครั้งอันนี้ก็คือเป็นไม้กันหมานั่นเองนะคะหมาจะกัดก็ตีหัวหมาเลยนะคะอันเนี้ยพอเวลาจะถามมามั่วๆอาจารย์ไม่อ่านดูเหรอ อาตมาก็ใส่ไปแล้วว่าเกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่เห็นไหมอาจารย์ตาบอดเอง เพราะว่าอาจารย์มัวแต่ถามโอ้อาจารย์เนี่ยทำไมจะต้องศึกษาพื้นที่ตรงนี้ด้วยอาจารย์ก็บอกว่าเป็นพื้นที่มีเนื้อที่นับหมื่นไร่ป่าแห่งเดียวของประเทศไทยที่ยังอุดมสมบูรณ์ 100% และเป็นวัดอยู่ในนั้นและถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดแล้วก็ทั้งจังหวัดสุรินทร์ไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่และที่นี่มีอะไรบ้างที่มันเป็นจุดที่น่าเที่ยว 1 2 3 4เนี่ยจบแล้วงานของท่าน และคุณค่าประโยชน์มันมีอะไรนะคะคนไปเที่ยวที่นี่โยมอาจารย์yasothara มีปัญหากับผัวโน่นไปไหว้รอยพระพุทธบาท ไปไหว้แล้วจิตเกิดกุศล จะได้รู้ว่านี่แหละธรรมะเกิดแล้วเห็นไหมอาจารย์ เห็นไหมมันทำให้ใจของโยมรู้สึกเย็นลงเป็นกุศลมันตอบโจทย์ปัญหาที่โยมกำลังประสบอยู่ในปัจจุบันที่โยมว่าโยมมีปัญหาเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องลูกไม่ได้ดังใจต่างๆเวลาโยมไปไหว้พระเวลาโยมไปเจอหลวงพ่อเยือนเวลาโยมได้ไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้ไปสูดอ ความบริสุทธิ์เข้าไปในปอด มันทำให้เราเกิดปัญญา มันทำให้เราเกิดความสงบ มันทำให้เราเกิดการรีแลกซ์และผ่อนคลาย ฉะนั้นพื้นที่ของวัดเขาศาลาจึงตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่มีปัญหาทางจิตวิญญาณ ดังนั้นเรื่องนี้มันจึงเป็นที่มาของการศึกษาแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านพระพุทธศาสนา เห็นไหมเราตอบโจทย์เขาได้ เห็นไหมคะอาจารย์ การศึกษาพบว่าเนี่ย อันหนึ่งเราศึกษาอะไรคะ อันหนึ่งเราศึกษาอะไรเห็นไหม แหล่งท่องเที่ยว เนี่ยเราใส่ไปแล้วค่ะอาจารย์เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวเห็นไหมคะเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวมีอะไร ใส่มาแล้วก็อ้างอิงมาถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ มันไม่เลื่อน แป๊บหนึ่ง บรรยายเร็วเกินไปมันก็เลยนั่นไม่ทันอาจารย์ดูวิดีโอด้วยนะคะ เนี่ยการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หัวข้อนี้ใส่แต่เฉพาะการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะแล้วก็อ้างอิงมาวัตถุประสงค์การท่องเที่ยวหลักการการท่องเที่ยวลักษณะของการท่องเที่ยวทำไมเราถึงบอกว่าการท่องเที่ยวมันสำคัญสำคัญสิ มาเที่ยววัดป่าโยธาประสิทธิ์ใส่สายเดี่ยวได้เหรอ ก็อาจารย์ไม่ได้บอกนะก็หนูจะใส่บิกินี่ไปเที่ยวอ่ะหนูจะใส่แต่เกงในตัวเดียวไปเที่ยวนะได้เปล่า ไม่ได้มันบอกไว้ในงานแล้วบอกว่าการแต่งตัวในการไปเที่ยวก็จำเป็นและสำคัญเวลาคุณจะไปเที่ยววัดโบราณอย่างเช่นพระนครศรีอยุธยาสุโขทัยศรีสัชนาลัยเวลาคุณเข้าวัดโบราณคุณใส่บิกินี่เข้าไปเที่ยวได้เหรอไม่ได้นะมันต้องมีรูปแบบระเบียบของมันนะเวลาคุณไปเที่ยวทะเลหนุนคุณจะใส่เป็นผ้าชุดไทยนะมันไม่ใช่ไปเที่ยวทะเลแล้วคุณไปใส่ชุดไทยเวลามาเที่ยววัดแล้วคุณใส่บิกินี่ไม่ได้ดังนั้นหัวข้อวัตถุประสงค์นี้มันจึงเป็นที่มาของระเบียบแบบแผนของคนเที่ยว ว่าต้องให้ความเคารพสถานที่นะจะไปทำอะไรมั่วซั่วไม่ได้นะต้องให้ความเคารพให้ความสำคัญอย่าไปเสียงดังโหวกเวกโวยวายอย่าไปมีเพศสัมพันธ์ในวัดเขาศาลามันมีระเบียบของมันอยู่เห็นไหมคะเนี่ยความสำคัญของนักท่องเที่ยวทำให้คนเที่ยวรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรเห็นไหมคะบรรยายมาเรื่อยๆนี่องค์ประกอบนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ประเภทของการเที่ยวมีอะไรบ้างแล้วทีเนี้ยลงวัตถุประสงค์ตัวที่2เห็นไหมคะวัดเขาศาลาเนี่ยมาแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ตัวที่2มาแล้ววัดเขาศาลานี่ตั้งอยู่ที่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะคะมีเนื้อที่กี่ไร่ กี่กิโลจากไหนถึงไหนแล้วใส่ภาพเห็นไหมคะนี่เพื่อนเราใส่ภาพมาปุ๊บเราอธิบายเลยภาพที่1อุโมงค์พญานาคทาง ทางเดินขึ้นวัดที่มาศิษย์หลวงพ่อเยินคันติพโล 7 ธันวา 2565 เห็นไหมคะ และอธิบายเลยว่าวัดเขาศาลาก่อตั้งขึ้นโดยพระครูภาวนาวิทยาคมหลวงพ่อเยินคันติพโลพศไหนถึงพศไหน ใส่ประวัติวัดมานะคะ 2 ภาพที่ 2 เจดีย์วัดเขาศาลา แปลว่าพระอาจารย์รูปที่เขียนงานเนี้ยเขากำลังบอกว่าบนเขาศาลามีอะไรบ้างที่มันเป็นจุดเที่ยวได้ เพื่อให้คนอย่าง yasothara ไม่เคยขึ้นเขาศาลาเลย คนอื่นอยู่จังหวัดอื่นไม่เคยขึ้นเขาศาลาเลย ให้รู้ว่าพื้นที่นี้มีอะไร
หาไม่เจอ
และอธิบายภาพตามนั้น เห็นไหมคะ
หาไม่เจอแล้วแบบเป็นหรือ
เนี่ยเป็นพุทธอุทยานเห็นไหมเป็นเจดีย์อยู่บนเขานะคะ อันเนี้ยเป็นทิวทัศน์มองจากมุมสูง เวลาไปอยู่ที่สูงแล้วมองแบบนี้ โอ้โห ชวนให้คนอยากไปเที่ยวมากขึ้น อู้แบบนี้มีเหรอ แบบนี้ ถ้าอาจารย์ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วเอาไปตีพิมพ์ต่างประเทศนะ คนต่างประเทศนะไหลเข้ามาดูเลย เพราะเวลาเขาจะไปเที่ยวที่ไหนเขาจะรีวิวบทความจากคนเขียนก่อน เวลาเขาจะไปเที่ยวอย่างเงี้ย เหมือนโยมอยากจะไปไหว้พระอย่างเงี้ย โยมก็จะพิมพ์ว่าไหว้พระที่ไหนดี เขตอีสานใต้ มันก็จะขึ้นมาว่า yasothara ว่าด้วยเรื่องของไหว้หลวงปู่สวง yasothara ว่าด้วยเรื่องของไหว้เจ้าแม่เกษณีวัดเขาศาลาสิคะ อย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็ทำให้คนรู้สึกว่า อุ้ยอยากไปไหว้เขาศาลา จะมีเจ้าแม่เกษณีด้วยเหรอ คงจะศักดิ์สิทธิ์เนาะ อยากไปเห็นกับตา เขาก็มีการเดินทางเข้ามา เขาก็จะมีการเช็คว่ามีกี่จากจังหวัดสุรินทร์มาถึงเขาศาลากี่กิโล กี่กิโล มีที่พักตรงนู้นตรงนี้ไหม เขาจะรีวิวจากงานที่เราเขียนแล้วเขาก็จะตามมา ดังนั้นรู้หรือยังว่าเวลาคนต่างประเทศเวลาเขาจะไปเที่ยวที่อื่นๆ เขาจะต้องรีวิวงานวิจัยก่อนทุกครั้งเสมอ เพราะเขาเชื่อการศึกษาและเขาเชื่อการวิจัย เขาไม่ได้เชื่อข่าวโคมลอยที่เวลาท่านไปลงภาพนี้ แล้วก็ไปพูดตามเพจ Facebook ต่างๆ เขาไม่เชื่อนะอาจารย์ เพราะมันหลอกกันได้นะ เหมือนตัวอย่างเช่น ซื้อทองผ่านออนไลน์เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีเตือนแล้วว่าอาจจะซื้อทองไม่ตรงปกนะ มันมีรายหนึ่งที่ไปซื้อทองคำ5บาท แล้วเขาโละทองคำ5บาทนะมันแสนกว่าใช่ไหมอาจารย์ แสนกว่าแล้วเพราะเดี๋ยวนี้ทองคำบาทละ 30,900 บาท เฉพาะราคาทอง ไม่บวกค่ากำเนิด ถ้าบวกค่ากำเนิดก็ 1,600 1,200 2,000 มันก็ตกไป 32,000 กว่าใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ถ้าซื้อทองคำแท่งเขาก็จะคิดแค่ราคาลาย 100 บาทต่อ 1 แท่ง แล้วทีนี้เขาก็ขายเฉพาะราคาทองก็คือ 30,900 บาท บวกไป 5 บาทขายเท่าไหร่ คูณ 5 30,900 คูณ 5 เป็นเงินเท่าไหร่ แต่เนี้ยมันเป็นแสนกว่าฉันไม่ขาย ฉันขาย 90,000 บาท ใครจะไม่ซื้อ ในยุคปัจจุบันน่ะทีนี้โยมก็ซื้อเข้าไปพอโยมซื้อเข้าไปโยมมาชั่งแล้วมันเป็นทองคำน้ำหนัก5บาทจริงเป็นทองคำจริงแต่พอเวลาเอาไปขายร้านทองมีการผ่าทองดู มันเอาไปเข้าเครื่องสแกนนะอาจารย์มันจะดูข้างในหมดเลยว่าทองจริงไหมปรากฏว่าข้างในเป็นหิน เขาเอาทองคำแค่ราคาบาทกว่ามาทำเป็นแพ็กเกจแล้วก็ห่อไอ้ก้อนหินอยู่ข้างในไว้อย่างหนาเลยอาจารย์แล้วก็ขายในราคาทองคำ5บาทซื้อทองคำไม่ตรงปกฉะนั้นคนไทยเราเดี๋ยวนี้มักซื้อของผ่านโลกออนไลน์ นะคะผ่านโลกออนไลน์โยมเคยซื้อครั้งหนึ่ง ซื้อตู้เขาบอกว่าขายตู้150บาทโอ้โหอาจารย์เอ้ยรีวิวตู้ใส่รองเท้า ตู้ใส่รองเท้า5ชั้นแล้วโยมมีรองเท้าเป็นคัชชูหนังราคาแพงนะโยมก็อยากจะเก็บมันไว้ที่ดีใช่ไหมอาจารย์150นะแต่ถ้าไปซื้อที่เขมรก็999ถ้าไปซื้อในเมืองก็ 1,200 1,300 ถ้าไปซื้อในห้างก็ 1,500 เกือบ 2,000 ที่มันดูแลเท้าเราดีๆรองเท้าเราดีๆก็ซื้อผ่านโลกออนไลน์ปรากฏว่าเวลาเขาส่งมาอาจารย์มันเป็นของตุ๊กตามันเป็นตู้ตุ๊กตาเล็กๆเท่าเล็บของโยมอ่ะแต่มันเป็นตู้สำหรับใส่รองเท้า <laughs> ราคา150บาท เขาส่งมาให้เราแกะมาในโยมแทบช็อกนะอาจารย์ เห็นไหมไม่ตรงปกดังนั้น คนไทยก็เลยพยายามเสพก่อนเพราะว่าของแบบนี้ยังไม่เคยแต่ฝรั่งแต่คนต่างชาติเนี่ยเขาเสพหมดแล้วเขาเสพลักษณะความรู้แบบนี้หมดแล้วแล้วตอนนี้คนจะหลอกเขาค่อนข้างยากเขาก็จะต้องไปรีวิวบทความไปรีวิวเอกสารฉะนั้นโยมถึงบอกว่าอาจารย์ต้องทำแบบนี้พอละอาจารย์จบไปใครจะสึกไปเป็นฆราวาสญาติโยมจะทำเพจแนะนำการขายบ้านจะทำเพจการท่องเที่ยวหรือจะทำเพจการนำเสนอประเพณีท้องถิ่นตัวเองก็จะนำเสนอแบบวิชาการคนเขาถึงจะเชื่อนะคะมันจะเป็นสิ่งที่คนเสพค่อนข้างน้อยแต่ว่ามันมีหลักการและเหตุผลของมันนะคะโอเคเนี่ยแหล่งท่องเที่ยววัดเขาศาลาอาจารย์ตัวสีเขียวตัวนี้ใส่แบบสัมภาษณ์ โยมให้บทความนี้เป็น10บทความดังนั้นอาจารย์จะต้องไปมีชื่อมาประมาณ10กลุ่มเนาะชื่อสกุลและตำแหน่งนำด้วยพระอาจารย์เยือน นะคะเพราะว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดที่นั่นแล้วก็ลูกวัดนะคะสมมติว่าท่านเอาพระสงฆ์5รูปแล้วท่านเอานักท่องเที่ยวท่านก็เอาใครก็ช่างที่ขึ้นมาเที่ยวขอชื่อเขา5คนแล้วลองไปถามเขาหน่อยโยมมาเที่ยวเขาศาลารู้สึกเป็นไงบ้างจากคนที่มาจอดอยู่หน้ากุฏิท่านแล้วท่านถามนะทำเป็นถามนะคะอาจารย์ทำเป็นถามเป็นยังไงมาจากไหนโยมชื่ออะไร อาตมาขอชื่อนามสกุลอยากทราบชื่อนามสกุลได้ไหมอ๋อโยม yasothara สิริภาประภากรค่ะมาจากไหนโอ้ยมาจาก ประเทศดาวดึงสาค่ะ มาเที่ยวที่นี่เป็นยังไงโอ้รู้จักรีวิวจากที่เขารีวิวบนทางเพจนะคะอาจารย์ก็เลยอยากจะมาไหว้เจ้าแม่เกษณีอยากมาไหว้รอยพระพุทธบาทค่ะอยากจะมาสูดอากาศโอ้โยมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าโอ้รู้สึกว่าผัวเนี่ยไม่ได้ดั่งใจเลยลูกกวนตัวผัวกวนใจแล้วรู้สึกว่าเที่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้รู้สึกผ่อนคลายจังเลยนี่อาจารย์นี่เป็นคำตอบของเขานะเป็นคำตอบของเขาที่เขาได้จากการเที่ยวเขาศาลานะคะตอนนี้เวลาแหล่งท่องเที่ยวให้อาจารย์ใส่แหล่งท่องเที่ยวลงไปว่าหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวอะไรใส่ลงไปรอยพระพุทธบาทเนี่ยใส่ลงไปใส่ลงมาเลยประวัติรอยพระพุทธบาทใส่ลงมาเลยแล้วก็ภาพที่เท่าไหร่ รอยพระพุทธบาทจำลอง แล้วก็บรรยายมาเลยค่ะอาจารย์ว่ารอยพระพุทธบาทเนี่ยสร้างตั้งแต่พ.ศ.ไหนมีข้อมูลไหมถ้ามีข้อมูลโปรดนำแหล่งข้อมูลที่อ้างอิงมาด้วยว่าเอามาจากหนังสือเล่มไหนเอามาจากเอกสารเล่มไหนใส่ลงไปในบรรณานุกรมด้วยแล้วก็ใส่ลงมาในเนื้อความนี้ถ้าอ้างอิงไม่เป็นให้ใส่เป็นวงเล็บแล้วใส่แบบอ้างอิงมาทั้งหมดในวงเล็บนั้นแล้วโยมจะคีย์ระบบให้แล้วจะปรับให้แล้วก็จะเอาไปไว้ในเอกสารบรรณานุกรมให้เรานะคะแล้วจากการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นยังไงนะคะเห็นไหมเริ่มต้นโดยจากการศึกษาสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะได้รวบรวมเรียบเรียงวิจัยสมัยที่เป็นสามเณรจากคนเนี้ยเขาเป็นพระนะแปลว่าโอ้คนศึกษาเนี่ยเขาเป็นพระตั้งแต่สมัยเขาเป็นสามเณรเขาอยู่วัดเขาศาลาแล้วเขาถามสมัยนั้นสมัยนั้นสมัยนั้นนะคะ นะคะอันเนี้ยผาภู ศาลาใส่ภาพนี้ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ลงไปว่ามันมีลักษณะยังไงแบบไหนแบบไหนแบบไหนนะคะ แล้วก็ศาลเจ้าแม่เกษณีใส่ลงไปแล้วก็บรรยายว่าเจ้าแม่เกษณีนี่สร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ.ไหนใครเป็นคนสร้างด้วยงบประมาณเท่าไหร่เขามีความเชื่อยังไงแล้วก็ลงท้ายด้วย ว่า ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญของเขาศาลา เวลาเราเขียนบทความอย่าไปเขียนความแย้ง ให้จำไว้เสมอว่าถ้าอาจารย์จะศึกษาเรื่องแหล่งท่องเที่ยวให้พูดว่าศาลเจ้าแม่เกษณีเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญของเขาศาลาแต่อย่าไปเขียนแย้งเขียนแย้งเหมือนตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะที่โยมอาจารย์อ่านดูก็เคยได้ยินเสียงอยู่บ้างหากแต่กลับคิดว่าน่าจะดังมาจากแถบทางศูนย์อพยพของชาวกัมพูชามากกว่า ประโยคนี้เรียกว่าความแย้งมันแย้งแบบไหนท่านเขียนมาทั้งหมดน่ะคนเขาเชื่อว่า15ค่ำเขาได้ยินดนตรีปี่พาทย์ หลวงพ่อเยื้อนก็เคยได้ยิน คนคนอื่นก็เคยได้ยิน 10 คนเขาบอกว่าเคยได้ยิน แต่อาจารย์จะเอาความคิดของตัวเองคนเดียวไปบอกและคาดคะเนว่ามันน่าจะดังมาจากนู้นจากนี้ไม่ได้ เพราะมันจะไปลบกับข้อมูลเดิม เข้าใจไหมคะอาจารย์ ฉะนั้นถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความแย้งในประโยคนั้นต้องลบออก ต้องลบออกแล้วเขียนว่านะคะ ตามที่เคยได้ยินจากชาวบ้าน ได้กล่าวว่าจุดที่สร้างเจ้าแม่เกษณีนี้ ทุกวันขึ้น 15 ค่ำวันเพ็ญมักได้ยินเสียงมโหรีปี่พาทย์หรือมโหระทึกตามโอกาส จากการเรียบเรียงหรือเฝ้าสังเกต ผู้ศึกษาได้สังเกตการว่าในทุกวันสำคัญมักมีชุมชนชาวบ้านที่มีความเชื่อต่อเจ้าแม่เกษณีมักจะขึ้นมาประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ อันได้แก่มาขอโชค มาแก้บน มาบนบานหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นปรากฏการณ์ว่าเขาเชื่อว่าเจ้าแม่เกษณีมีความศักดิ์สิทธิ์นะ อันนี้เป็นความเห็นของผู้ศึกษาลักษณะเช่นนี้นะคะ แล้วใส่มาด้วยว่าสัมภาษณ์ใครนะคะ ประโยคนี้ แล้วก็ภาคที่ 7 อริยเจดีย์ก็ใส่ว่าเจดีย์นี้สร้างมาตั้งแต่พศไหน ใครเป็นคนสร้าง งบประมาณเท่าไหร่ และพื้นที่ของอริยเจดีย์เนี่ย พื้นที่เดิมเป็นยังไง อาจารย์ พื้นที่เดิมมันเป็นวัดเก่าแก่นะ สมัยที่โยมอาจารย์ดร.yasothara ไปอยู่สมัยนั้นพศ 2531 32 ขึ้นเขาศาลา แล้วตรงนี้เป็นศาลาเล็กๆนะคะ ที่พระอาจารย์เยินมาสร้างอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นกลางศาลาเนี่ยจะมีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่ครึ่งองค์ที่แกะด้วยหินทราย เขาบอกว่าเป็นของโบราณ ทุกวันนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหน อยู่ในเจดีย์นี่แหละ แต่ตอนนั้นเป็นศาลา แล้วทุกวันพระเนี่ยโยมอาจารย์จะไม่นอนจนถึงสว่าง จะนั่งสมาธิและก็เดินจงกรมอยู่ที่นี่จนถึงสว่าง และท่านเชื่อไหมว่าโยมเห็นผีนะโยมเห็นที่นี่แหละ ที่โยมเชื่อว่าเทวดาหรือผีมีอยู่จริง แล้วสิ่งที่โยมอธิษฐานต่อสถานที่ตรงนี้แต่เดิม ปัจจุบันโยมได้รับสิ่งที่โยมอธิษฐานหมดเลย ตั้งแต่วันที่โยมลงมาจากเขา 2539 โยมลงมาจากเขาศาลาและโยมมาเรียนต่อที่ในเมืองนะคะอาจารย์ ท่านเจ้าคุณเยือนพาโยมมาส่งที่ในเมือง แล้วก็โยมก็จากนั้นมาโยมก็เรียนต่อ แล้วก็เรียนต่อแบบเอาเป็นเอาตายเลย แล้วโยมก็จบมาจนถึงทุกวัน แล้วโยมก็เลยมานั่งนึกในใจว่าสิ่งที่โยมเคยอธิษฐานไว้เมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ได้รับผลนั้น 100% ทุกข้อเลย ฉะนั้นตรงนี้แล้วในปัจจุบันนี้กลายมาเป็นเจดีย์สร้างตั้งแต่พศไหนถึงพศไหน แล้วใครเป็นคนมาเปิดก็คือพระองค์เจ้าโสมสวลีใช่ไหมคะ กรมหมื่นนะ ที่ท่านเสด็จมาเปิด มีภาพนั้นไหม มีภาพพระองค์ท่านเสด็จมาไหม อ๋อตอนนั้นท่าน มาเปิดที่นี่ด้วยไหม แล้วท่านก็มาถวายผ้าพระกฐินด้วยไหม ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ นะคะ แล้วก็พระอุโบสถอันนี้โยมก็ไปตั้งแต่สมัยโยมเทคานเทอะไรที่พระอุโบสถนะอาจารย์โยมไปอยู่ตั้งแต่สมัยสร้างโบสถ์หลังนี้นะอาจารย์ แล้วก็ถูกผีหลอกแทบทุกวัน โยมถึงเชื่อว่าผีมีจริง ผีคนนั้นก็คือเจ้าแม่เกษณีนั่นแหละ ออกมากลางวันเลยตั้งแต่บ่ายสามนะบ่าย4 โมงนะมาแล้ว นะฝนเนี่ยไล่มาเนี่ยฟ้าผ่าไล่มาเลย เพราะ
โอ้อยู่วัดสวย
เจ้าที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการให้สร้างอะไรบนเขานี้
อยู่วัดสวยนะ
เขาบอกเลยอย่ามาสร้างอะไรบนเขาเนี่ย
ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเนอะไม่ใช้ชื่อนี้หรอก
ท่านเจ้าคุณเยื้อนก็
เปลี่ยนชื่อปาฏิหาริย์
อุ้ยขอจนนะฮะกว่าจะสร้างแต่ละที่ได้นะคะ
ธรรมดาที่ไปแล้วชื่อปาฏิหาริย์พระปาฏิหาริย์
อุโมงค์และต่อไปอาจารย์ก็อันนี้โยมเรียงแล้วนะ
เออ
อาจารย์ไปใส่เจ้าแม่กวนอิมหยกมา แล้วก็อธิบายตามภาพ ท่านไปถ่ายเองได้ ตัวนี้ท่านถ่ายเองได้ แล้วท่านอธิบายว่าเจ้าแม่กวนอิมหยกเนี่ยมาจากไหน แล้วใครเป็นคนสร้าง แล้วมาตั้งอยู่วัดเขาศาลาเนี่ยตั้งแต่พ.ศ.ไหน เนื้อความแค่นั้นเองค่ะอาจารย์ แล้วใส่ไปเลยสรุปว่า จุดของเจ้าแม่กวนอิมเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของวัดเขาศาลานะลงแค่นั้น และพระเจ้าทันใจท่านก็ไปถ่ายพระเจ้าทันใจมาองค์เดียวของพระเจ้าทันใจ
มีคนโทรมา ใครโทรมา
แบบ
แม่นบอก
เออนึกว่าแต่
โทรศัพท์
เนี่ยมี
นึก
สายเรียกเข้า
สายเรียกเข้า
ช่างเขาอาจารย์ใครเรียกเข้ากับช่างเขาเป็น Messenger ใช่ไหม
ยังไม่วางสายเลย
ฮะ
ยังไม่วางสายวางแล้ว
ไม่เป็นไร
ป้าสาย
กี่สาย
นะ
ว่าเจ๊ดำ
ไม่รู้เห็นแต่สายชื่อสายนี่แหละ วางไปแล้วล่ะ
เขา คิดถึงโทรมาไม่รับสาย
เออเออ